เพิ่นซื้อแล้วพี่น้อง เวียดนามซื้อ ซื้อแล้วแม่นบ่นี่ ฮะ ซื้อไป ยังไม่ซื้อ คือสีสีละค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ก็ซื้อแล้ว
บอกเท่าไรล่ะนี่ โอ้ โอ้ตัวนั้นยังบ่ซื้อ ซื้อตัวเดียวพี่น้องเวียดนามซื้อตัวเดียวไปแล้วพุ่น ตัวนี้เพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่ เวียดนาม ควายพี่น้องแย่ภาพมาเบิ่งโซนทางควายบัดนี้หลายได้พี่น้องหลายหลายหลาย ยังต่อรองราคากันอยู่ เอาไม่เอาซ้ำบ่
ไม่เอาก็เอาขึ้นรถ
เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันพี่น้อง
สูงร้อยหกสิบ
สูงร้อยหกสิบ
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้านพี่น้อง
ครับผม
นี่เบิ่งขาเบิ่งแข้งรถพี่น้อง เอกลักษณ์คนนี้ได้การเลยได้เบิ่งขารถ
ขาใหญ่แข็งใหญ่ครับพอพัน
พ่อพัน
ครับผม
ยายหัดยางอ้อมให้เบิ่งเลย สวยๆเลย
ขาใหญ่เล็บดี เล็บก็งาม
งาม ถ่าย
เดี๋ยวถ้าความอ้วน
เนาะ
ตอนนั้นมันอ้วนใหญ่ครับนี่เลยมันอ้วนมันมันอืดหยา
เออ ต่อรองได้อีกบ่คะนี่
ต่อรองได้อยู่ครับส่งให้ส่งพร้อม
ต่อรองได้ส่งฟรีพร้อมว่าซั่น
หกหมื่นเก้าพัน
ของพ่อบักเบนพี่น้อง
ครับ
หกหมื่นเก้าพัน
ครับผม
ราคาเปิดเด้อพี่น้อง
ครับผมพอได้อยู่
ได้มาจากตัวมือนี่
ได้มาสามตัวปูนสองตัวหนึ่งอยู่บน
บ่
ลูกสาวเก่าเจริญ
อืมตัวนี้พ่อพันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตัวนี้ไปปะ
อ่าขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
ครับผม
สนใจโทรหาพ่อบอกเป็น
ครับผม
ควายงามได้เลยจ้านี่
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันลูกสาวเก่าเจริญ
ควายแม่สาววันนี้พี่น้อง
ไปถามช่วยนี่
ควายแม่สาวนี่
ครับ
เท่าไหร่พ่อ
แปดเดือนหนึ่ง
แปดเดือน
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 ลูกสาวเก่าเจริญเลย
ลูกสาวเก่าเจริญพี่น้อง
ให้ดีอ้างดีครับ
อืม ลูกสาวเก่าเจริญโอ้งามงามงามสีสวย
ครับใบหลอดนี่ ครับ
นี่ใบหลอดมีครบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ราคาเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องต่อรองได้บ่พ่อ
ได้น้อยหนึ่ง
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
ได้น้อยหนึ่ง ครับกลับไปส่งไกลกับราคานี้เลย
อืมส่งไก่ในราคาเปิด
ตัวนี้ราคาถึงนี่
ตัวนี้ถือว่าสั่นบาทนี้อ้าวมีตัวเดือสิบหกห้าร้อยพี่น้องหมื่น
สิบหกห้าร้อย เออ
หมื่นหกหกพันห้าร้อยพี่น้องนี่ ถือว่าสั่นตัวนี้ เออสีมันก็แตกต่างราคามันก็แตกต่างกันพี่น้อง
ครับผม
อันนั้นลูกลูกเก่าเจริญมาติ
ลูกนั่นเก่าเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญสวยเด้อพี่น้องเด้อสวยสวยนี่บ่นี่เท่านี้แม่นบ่พ่อ
นี่เท่านี้ล่ะ
อ้าว ขอเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
ออกเป็นควายงามครับ
สนใจโทรหาพ่อเป็นควายงามได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่งามๆเด้องามคักเด้อพี่น้องเด้อสูงอยู่ประมาณร้อยร้อยเศร้าหาได้เลยเด้อพ่อเนาะ
มันสิแปดร้อยสามพุ่นละ
บ่
กล้วยร้อยเศร้าเจ็ดพุ่นละ
ร้อยเศร้าเจ็ดสิบอยู่ประมาณนี้เนาะ
แม่น บริวัตสำดี บริวัตเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเดาเก้าเก้า
<laughs> วัด วัดด้วยสายตาเนาะ อ้าวสนใจโทรหาพ่อบอกเป็น
เดาเก้าเก้า มันน่าจะ
ควายงามได้เลยพี่น้อง
ร้อยยี่สิบแปดบวกลบอยู่หรอก
เนาะ
ครับขาใหญ่ครับขาใหญ่
ขามันขาดอยู่ดิ
ขาใหญ่เล็บงาม เล็บม่นเลยหน้าตาขวัญเนี่ยเห็นปะขวัญสองทางเนี่ยเห็นปะ
เล็บสวยพี่น้อง จ้ะ
งามงามตาแต้มแก้มแต้มของข้อมีมัด
ครบเต็มสูตรพี่น้องเต็มสูตร อ้าวสนใจโทรหาพ่อเป็นควายงามได้เลยเด้อพี่น้องเด้อแล้ว
ของกล้วย
เออ
หมูนี่
พี่น้องหลายหลายเด้
ลูกไว้พุ่มด้วยนี่
บ่ฟื้นเอออยู่มอง
เออเออได้แล้ว
ควายหลายพี่น้องควายหลาย
หัว แล่นไป
ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องมีทั้งวัวทั้งควายพี่น้องเพิ่นสิแบ่งโซนกันอยู่ โซนทางนี้สิมีแต่ควายเด้อพี่น้องเปิดทุกเสาร์วันเสาร์กับวัน อังคารเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจมาซื้อมาขายไก่มาแต่เช้าเด้อพี่น้อง
หมูนิ่น
อย่ามาสายถ้ามาสายบ่มีงัวมีควายซื้อเด้
ใจใจตัวบ่
สวยนิ่น สวยหมู
กาดเวียดนามต่อรองราคางัวพี่น้องราคาควาย
เนี่ยมันเตะปากได้ไหม จำมันก็พ้นเนี่ยเขาพูดถึงอย่าเขาทั้งหนากันแล้วกันนะ
โอ้หลายคักพี่น้องงัวควายหลายคักมื้อนี้
ผมว่าจะไปเทียบมันเราว่ามันซ้ำ ขนาดเบิร์ดกูคนนะครับมันถือ
ห้าปี โอ้ยได้ลูกเต็มบ้านเต็ม
เปิดไว้เจ็ดพันหานี่พี่น้อง ควายหน่อยพี่น้องควายหน่อยตัวแม่เด้ เจ็ดพันหาราคานี่ต่อรองได้บ่แม่อ๋อ
ในในตลาดจ้ะ
โอ้ราคาในตลาดเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าขายแมนไปแล้วห้องอยู่ในตลาด
เออเพิ่นห้องอยู่ในตลาดพี่น้องราคาหมองขายเด้อพี่น้องเด้อ
มันบังกล้วยข่อย
<laughs> ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง เปิดไว้สูงอยู่ประมาณเมตรเศร้านี่ล่ะพี่น้องได้อยู่ดอก
โอ้ตะหกพันเขายังให้ข่อย
เหลือตัวเดียวนี่บ่แม่อ๋อง
ยังตัวเดียวนี่ล่ะ
ยังตัวเดียวนี่อ้าวขอเบอร์ติดต่อได้ไหมอ๋อง
ศูนย์แปดสี่จ้ะ
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่ราคาบ่ฮอดหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า ค่อยน้อยค่อยน้อย
ควายหน่อยควายหน่อยควายน้อย
นี่ล่ะค่อยน้อยล่ะนี่ อ๋อบ่ได้ว่าคันคันได้มันหายไปแล้ว หายไปแล้ว
งามๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายแม่สาวบอกคือแม่ลูกแล้วนี่โอ้
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกเพิ่นมานี่
ครับลูกเถิก
ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่น่าจะนี่
จะไปสามหมื่นครับ
เปิดไว้สามหมื่นพี่น้อง
สามร้อยบ่ต้องขอกัน
แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เปิดไว้สามหมื่นต่อรองได้บ่จ้า
ได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่
กล้วยลูกแรก
ควายลูกแรกสูงอยู่ประมาณร้อย ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่พี่น้อง
ประมาณ
ประมาณนี้เนาะ ความสูงเพิ่นเหลือโคมเดียวนี่บ่
ครับเรือโค้งเดียว
เหลือโคมเดียวนี่พี่น้องขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่หกแปด
สี่หกแปด
สามหนึ่งหกแปด
สามหนึ่งหกแปดสนใจโทรหาหอยหยังเนาะจ้า
จอบครับ
หอยจอบเนาะสนใจโทรหาหอยจอบได้เลยเด้อจ้าแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้องามๆนี่นี่ลูกเพิ่นออก สวยๆเลยจ้าสนใจโทรหาในหอยได้เลยจ้าของเวียดพี่น้อง เวียดเวียดเพิ่นเสือเอาแต่ตัวอ้วน
ท่านนี่
อันนี้
เออไปแก้ก่อนไปปลูกละแก้ข้าว
ของหอยตีเพิ่น
ตะกายออกก่อน
สิเมื่อแล้วพี่น้องมันสายแล้วมื้อนี้เขาเจ้าก็สิเริ่ม ตลาดเริ่มจะไหวแล้วเด้พี่น้องเหลือแต่ของเวียดเด้นี่ แต่ของเวียด
โอ้กล้วยเรือรถเลยก่อนเงินนะก่อนด้วยเงินนั่นบ่ มีกล้วยเขา
เพิ่นห่วงกันโวกวากโวกวากพี่น้อง เปียดเข้าหลายพี่น้อง
กล้วยสิบปลายตัวเลยนะพ่อเขานะ กล้วยเขานะ
โอ้หน่อยๆแนวๆก็แม่นเด้อพี่น้อง
ได้สิบสี่สิบห้าตัวตัวกล้วยใหญ่
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
มาหาเมียน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอยากเลยนะ เฮ้ยไปเพื่อนกับมึงบ่
เออ
อย่าบอกกับเมียบ่มวนแบบนั้น
เมียบ้าบ่มึง
บรรยากาศในตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดโคกกระบือ โคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพี่น้องเปิดทุกเสาร์วันเสาร์ กับวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ เปิดอยู่สองมื้ออาทิตย์อาทิตย์หนึงเพิ่นเปิดอยู่สองมื้อตลาดใหญ่พี่น้องตลาดใหญ่
โอ้บ่ได้เลยเนาะบ่ได้ได้ฝากได้ฝากเขาไป
ตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งในจังหวัดสกลนครพี่น้อง นายหางมาหลายเด้อ จันทบุรีก็มาขอนแก่นก็มาพี่น้องพิษณุโลกก็เข้า สีสีเรียบร้อย
พอจักบาทเนี่ย บังเอานะ
แม่เจ็ดพัน แม่มันเท่าไหร่
มันเบิดปานเบิดเอาห้าร้อยเอารถปาน
แสนเก้าห้า
แสนเก้าห้าเออแสนเก้าห้านั่นไป
ห้าร้อยพ่อ
ขายขายขาย ขายเลย
เอารถดูเศร้าก็ซื้อแม่รถเอาไปขายเองอยู่
ตัวบักตัวบักใหญ่เนาะ เต็ม
แม่มันก็ได้สามหมื่นบุญขายเนี่ยก็ได้
อืมเพิ่นกำลังต่อรองราคากันพี่น้องบรรยากาศต่อรองราคาควาย อยู่ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
ไหนวะนี่ เป็นแม่ลูกครับ
อืม หุ่มเขาหุ่มเขาได้อพี่น้องบ้าน
ไปซะปาปันเพิ่นไปซะปาเนาะ เออนั่นน่ะไอ้ไอ้เสือไล่แล้วให้น่ะ ปันแล้วไปซะ
<laughs>
เอาอยู่นี่เนาะ